ເລີຍ ເນາະ
แต่มันเป็นสีเหลือง
ຍາມັນ โอ้ย สังกะสีเพิ่นซ่อนไว้สิ บ่จะถืกหัวบ่นี่ มันຮົ່ວบ่ ເອີຍເນາະ ເນາະ ພີ່น้อง บาดนี้เปิดคลิปเปิดภาพมายามช่วงค่อยค่ำยามแลงเด้อพี่น้องเนาะ อยู่ทางบ้านนาบ่อเหนือเนาะพี่น้องเนาะ เมืองพะลาน แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ก็อยู่อีกเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนาะ ที่ทางน้องลาพร พรคำเนาะ ได้พาแนะนำมา พามาเบิ่งเนาะพี่น้อง ความเป็นอยู่ของครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้อง คือจั่งว่าข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อเนาะ เฮือนกะซานกะคืออย่างที่เห็นอยู่พี่น้อง อยู่ข้างหลังเนาะ ป๊าดโธ่ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่กันจักคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังเดี๋ยวรายละเอียดกะสิเข้าไปถามเบิ่งก่อนคือกันเนาะ ก่อนอื่นก็ทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คน สิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือต่างประเทศ ทางหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมเนาะ เพิ่มเติมก็ให้กำลังอกกำลังใจกันเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาต่างถิ่นต่างฐานแน่เนาะ เนาะ อยู่ทางบ้านนาบ่อเนาะพี่น้อง ก็มากับน้องพร ลาพร บ่าวยาว บ่าวตูนเนาะ ห้าคนพี่น้อง ที่แรกก็เข้าไปถามไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ว่าความเป็นอยู่ของน้องเพิ่น บ้านเนาะพี่น้อง ป๊าโธ่ พากันอยู่ โอ้ นางเอกประจำช่องเฮา โดย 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 ทางนี้ โดย สบายดีน้องเด้อ โดย อันนี้แม่หรือลูกนี่ ลูกบ่
ลูกสาว
อันนั้นน้อยๆ นี่
อันนี้ก็แม่นหมด
ป๊าโธ่ จักคนนี่
เจ็ดคน
เจ็ดคน ใสเฮือนเจ้าน่ะ
นี่เลย
เอ้า บ่แม่นบ่หลังน่ะ
บ่แม่นอันนี้ อันนี้เฮือนน้อย
โอ้
เอาช่างบ่มี
อันนี้บ่
ช่างทุกข์ยากนี่เลย
ป๊าด จะตกไปอยู่กันได้ใดเนาะนี่
อยู่แบบนี้แล้ว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เจ็ดคนติ อันนี้ลูกกกบ่นี่
ลูกกกหั้นไปหลิ้น
ลูกกกไปหลิ้นเนี่ย อันมีเจ็ดคนลูกน่ะ
เจ็ดคน
โดย
เป็นนำ ไปดูกัน
เอาหันหน้าจะกล้องลูก หันหน้าจะกล้องพี่
แต่เป็นจุกองเลยก่อน
ตั้งแต่เป็นเจ้ากองนะ
เออเออ
แต่ก็มาก็มาหามที่ตรงกองบ้าน
โอ้ขยันเนาะจักตอกแล้วก็ จักตอกอันนะเฮ็ดยังอันนี้
เกี่ยวไปเลย
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว ขาดได้
แล้วเว้าลาวได้อยู่บ่
ไปแล้วกันเปียก
นอนละว่า
ไปเราเป็นกี่
ฮะ
ลาวอยากได้วันไหน
เกี่ยวข้าวกี่ เกี่ยวข้าว
จักตอกเกี่ยวเขา แม่นบ่จักตอกเกี่ยวเขา ลุงหนวดว่าจักตอกไว้มัดเข่านะ
มัด
ก็แม่แล้วลูก
เออ
แล้วเนี่ยว่าปิด
โอ้ยเนาะ
บ่โทษในทางนอกเพิ่นได้น้องเองพาเว้า
ขอโทษ
เออ
เด้อ
คือความผิดคือเด้อ
โดย
เออเออเนาะ
กระเดียว
อ่าชื่อว่าจังไดนะ
นางชมนท่า
ตั้งแล้วมั้ง
อันนั้นโอ้ย
เนาะอายกล้องไว้เนาะแล้วหันข้างใช่คือปิ้งปลานี่ ลุงหนวดก็คุยกับเราบ่เป็นได้แบบนี้
เป็นบ่เป็นครูเนาะ เป็นปากคือคำลา
เนาะ
ทางนอกเพิ่นปากลาวบ่ค่อยเก่งมา
แต่ละคนคือสิดุมันอยู่เนาะเบิ่งนี่
มักดาไว้
โดย
เออ เฮ้ยไปไสน่ะ มากินบักชีดาบ่
โดยบุญดาทางป้าเพิ่นสุขอยู่ได้ลูก ไปทางใดมีแต่ยาก
เป็นไงเป็นอยากเบิดมื้อเนาะ
โดย
ค่ำมื้อยังบ่ได้เมื่ออยู่พี่น้องเอ้ย
อีรถจักรอันนะวะ
โอ้
นะให้ที่
ฮู้จักกันบ่คือนี่ เคยฮู้จักกันอยู่บ่
รู้จักอยู่
น้องเพิ่นนะ
โดยเคยเห็นหน้ากันอยู่
เคยเห็นหน้าอยู่
โดย
เออจ้า
เคยกายเมื่อบ้านน้องพรอยู่บ่
เคยปะจะไปแล้ว
เออไปปอน
เคยอยู่
เคย เนาะ เจ้าเมื่อบัดนี้จะตื่นได้เฮือนแล้วบัดนี้
กูจะหนูต้องปัดตอกจ้ะ
มากี่
หมดกลางหนูต้องปัดตอก
เลยขายก่อน
แม่ น่าจะกันเลยนะ
เนาะ
นะก่อนกินน้ำมันนึง แล้วกันอยู่
เอ้า
ก่อนงา
มันก็
จักต่อ มีเฮ็ดนาเฮ็ดหยังอยู่บ่
ให้
ตั้งก่อนกัน
เห็ดให้
เฮ็ดไร่
มีหน้า
บ่มีนา เนาะ
ก็
มีแต่เฮ็ด
ตีด้านก็หอมนะเพื่อชัก
ที่แม่เพิ่นไปใส่เสื้อทั้งลูกเพิ่น ยังกินนมอยู่ติน้อยๆติ
ลานกิน
หลาน
เออคุณ
นี่ บ่ปากก็เว้าแล้วเนาะ อุ้ย
ฮะ
มีแต่เฮ็ดอย่างเดียว อะไรบาดนี่อาจอนี่
อาจารย์เกรกแน่ฮะ
เนี่ย
จอย ปรับไปมาปช่วยนาง แน่แน่นาง อานมแน่
โอ้เก่งเนาะคือจักตอกเป็นบ่นี่คือ
เป็นอยู่
เป็นบ่คือ
บ้านเต็มเรียมเนี่ยที่ละ น้ำ
เห็น เห็ดไห้เต้
โดย
ได้หลายว่าเขาเห็ดไห้เนี่ย
ลายด้วยหน่อย
บ่ได้หลาย
บ่ได้หลาย
โดย
ลุงอาจจะได้ยินเสียงเนาะ พี่น้อง <laughs> ชื่อยังน่ากินอีกลืมเลย
สมุนทา
ฮะ
สมุนทา
สุมุนทา สุมุนทา อายุจักปี
เด้อหยุเด้อ
แม่ยังบ่ฮู้เนาะ
อยู่แต่แม่เพิ่นบ่จื้อ
บ่ฮู้เด้
ขนาดแม่ยังบ่ฮู้ถามลูกยังแล้วแหล้วบ่
แม่ยังบ่ฮู้ลูกแห้งเต็กแล้วแห้งบ่ฮู้จัก
<laughs> ถามแม่ยังบ่ฮู้แล้วเนาะซะเนาะ ประมาณ20ได้บ่
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดบ่
ประมาณ16 17ประมาณนี้แหล้วลุง ลองเบิ่งเด้ว่า
16
ลายแล้วก็บ่ฮู้
เดี๋ยวเอาขนมแล้วรถลุงหนวดมาให้เนี่ย
เอาดิหนูกอบจะของจิ
เดี๋ยวให้น้องเพิ่นก็ได้ เดี๋ยว เนาะ นี่ลุงหนวดกับมีแต่ขนมพี่น้องเว้ยโอ้เฮ็ด ไทยได้สอบแล้วกินถามเลยกินนี่
ก็ตามก็
ที่ไหน
มันที่ชอบ
ที่ไหนมีบ้านชื่อชอบ
โอ้ย
บัน
หมูบกจะ
บันคันกะมาบ่มัน
ฮะ
เป็นปีได้จักสอบ
ไหนบุกมาฮอดยังแล้วไหน
ปีเช้า
ปีนี้หันหน่อยเดียวฉักบุงหนึ่ง
โอ้ อัน <coughs> เฮ็ดให้นี่นะเป็นที่ดินของไผนะ
คอดินเขานี่แหละ คอ ทาง
เฮ็ดดินก็
ทางกินข้าวซื่อ
เฮ็ดดินกินข้าวซื่อ
เออ
เจ้านี่คนกำเนิดคนบ้านนี่บ่
ขอยบ้านเชียงแลเอาปัวอยู่ บ้านบ่อเนื้อนี่
บ้านเชียงแล
บ้านวันบ้านแม่น้องพันธุ์นั่นเด้
มา บ้านแม่น้องพันธุ์เฮากายเอาไปแม่นบ่
โดย
โอ้ บ้านเชียงแลมาโหยบ้านน้ำบ่อเหนือเนาะ มาอยู่จักปีได้อยู่นี่
ได้แล้ว กูบอนอยู่ได้10 ปีเลย
10 ปี
น้องกูไปนะหน้าก่อนกูกึกอยู่
เอาบ้านนี่
ขนาดลูกสาวแม่ยังได้15 16มันแม่อยู่ได้10 ปีกายแล้วแม่
เนาะ
กูไปล่ะ
ลูกผมโชค17เด้แม่อยู่ได้10 ปีเอ้ายังไปเลยบาดนี้
น่ะไปแต่ก็
เออ
ขึ้นไปเลย
เอามาอยู่นี่นี่เป็นดินดอนต้นหญ้าไผอยู่นี่
กินยอนดอนแม่
โอ้แม่ย่าบ่
เออ
เออ มี
ยุบเด้
อายุเหลือง
กูระบายลันเจอ
เออ ครับพอดีแล้วจักคือจักตอกแล้วจังเมื่อ
น่ะตาเช้า
เราช่วย ปะ
แต่ละมื้อหาไปหาอยู่หากินยังแต่ละมื้อ
หาอาตองนะกันเป็นกิหากินโรเป็นกิ
บ้าง
หาบ้าง
กินน้ำไม้เป็นกิ
ลุงหนวดว่ามันลาดจนปุ๊บปากน้องน้องยังบ่ปากน้องลุงหนวดโอ้ยพี่น้องเว้ย
ทางน้องเพิ่นบ่ลาวบ่เป็นเราก็บอกน้องอยู่เด้
เออ
บ่ไปแล้วเฮ็ดเวียกอยู่เวียงแล้วว่า
อ๋อเมื่อก่อนให้เวียกอยู่เวียง
บ่เราว่าบ่คันฉันแต่แบบว่าเป็นลาวเนี่ยเราไปแล้วเฮ็ดเวียกอยู่เวียง
โอ้เขาว่า เว้าลาวเป็นแน่ไปเรียกอยู่เวียง
โดย
แต่ว่าเว้าลาวบ่เป็นแล้วบ่กล้าไป
โดย
เออคืออยู่ ท่านรอดตายลุงหนวดบัดนี้
ไอ้อันไหนไปแล้วไอ้
เออเนาะ
แต่ว่าไอ้บ้านเป็นไอ้บ่
บอนอายก็ได้อาย
มันอาย
อืม
บ่ได้อาย
อายก็อ่อนดอกมันเยอะ เอามาหยะสิ
เรากับ แต่เฮ็ดอย่างเดียวบ่มีปากเนาะเนาะ เออมื้อนี้กินข้าวกับยามยังมื้อนี้
บ่มีกระดากัน
ฮะ
บ่มีอาหาร
ไปกินยัง
เออ
น่าจะตะการจะทางไปถึงก็ไป
เออ
เออไกลตั้งไกลว่าไหนก็จากเนาะ
เอ้าคือตักจักตอกบ่จักตอกกกทางปลายที่คือทำบ่ได้ติ
จักบันไดลุง
มันทางปลายมันก็สิเขียวลายทางเงามันก็สิก้านเป็น
ถึกเด้
เออถือว่า
เด้ย
คือจักเก่งเนาะคือจักตอก
มันตัวตาตอ
โอ้หมูลายเนาะหมูเนาะ
หมูเขาเนอะ
เอ้าหมูเขาอีก
เองบ่มี
แล้วบ่ขายบ่ซำนี่
เขาสิขายเขาหาเลี้ยงบ่
ฮะ
หาเลี้ยง
หายซื้อมาเลี้ยง โอ้นึกว่าสิถามชื่อสิเนาะ เออ
เนี่ยหากระจอกหรอกนะ
โอ้โลเมียงที่ไหนลมอนเอ้ยเมียงอะไรจบ
ลูกเจ็ดคนนี่ มีผู้หญิงผู้ชายแม่นบ่
ผู้หญิงกับผู้เดียวนี่แล้ว
ที่เหลือมีแต่ผู้ชาย
อืม
เออ
มีแต่ผู้ชายผู้หญิงผู้เดียวนี่
คนน่ะเขาเจ้าไปใช้ผู้ชายน่ะ
นอนเฮือนไม่เท้าคุณ
นอนเฮือนไม่เท้า
นอนหันแหละ
เออ
นอนเห็น
บ่ได้หายเวียกกันหยังบ่
อ๋อ
อืม
Apa culek mung te kuat te kota andong liao te pa.
บ่
อยากไปก็มีทุกคนบอกลาวบ่เป็น
มีลูกชายหลายคนอยู่พี่น้องอยากไปเฮ็ดเวียกแต่ว่าเว้าลาวบ่เป็นแล้วบ่กล้าไป
อยากไปบ่กล้าอยากไปทะมอนเขาบ่เป็นปากคนลาว
เนาะ
เดี๋ยวบ่กล้าไป
อยู่โนลง
เออ
โอ้ย
การยกตัวกินโลดขนมแก้กินโลดนะแก้ให้น้องมันกินเลยฮะ
จ้ะนะ
เธอทำไมแกะ
แก้เพิ่นจะลอยโลด
กัดอยู่นั่นแหละน้องคนนี้น่าไป
กินขนมเอื้อจะโดยก็ได้บ่
ก็
แม่นบ่คือ
ฮะ
กินขนมเอื้อจะโดยก็ได้บ่
กินขนมจะโรย
จะโดยบ่
จ้าขนมกินขนมกับจ้าขนม
จ้าขนม
โดย
โอ้
จ้าขนม
จะเอาแก้เพิ่นน้องเพิ่นจ้าขนมจ้ะ
ลูก
เนาะ
เราแกะอัน กระแนงจะได้
เออ เอาไปกู ทางบ่ยาว
แต่ไปกี้มันแฉะมันตาตามันตาตา
การ์ตูน
น่ะ ไปไปแล้วก่อนนะ
ไปมันขึ้นแขวบ้านในร้องเลย
ต้องมาเกย
ดองมันเกิดแน่ดูดอกกันบ้าน
ฮะ เห็นแล้วเจ้าของเพื่อนมันกะ ลุงนอนว่าจบคลิปเลยยังเรายังบ่ได้ปากมันอยู่
เป็นป้า
แล้วบ่ลาบ่ได้ได้
เอาคำลาวบ่ได้
จะเลย
จะโดยจะโดย
จะเลยบ่ จะเลย
จะโดยหัวเด้อหันฮู้แบบนั้นหั่น
ไปเด้อปอดอยู่ไหนจู้จูลง
ว่าเต็มระบบเลยเนาะบ่าวยาว
จูลง
แล้วภาษาเราเราก็ฮู้แล้วตอนนั้นบ่ได้ว่าเฮาเว้านำผีแล้วบ่เข้าใจ
นำหันบ่เป็น
ถึงหน่อยจะจบคลิปแล้วนะยังนั่นอยู่น่ะเฮ็ดอย่างเดียวเฮ็ดเวียกอย่างเดียวเด้ ขยันนะแต่ว่า
เอาความขยันพ่อ
แม่น
ก็นั่นแหละเพิ่นว่าบ่เป็นเนาะเฮาว่าบ่เป็นเพิ่นนี่แหละ
แม่น เราบ่เข้าใจเราว่าคำเราเว้าความลาวเป็นแล้วไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงแล้วว่ะ
เฮียนเอาเด้อเฮ้ย
เรียนเนี่ยเอาเป็น
บ่หานปากหานเว้านะตามเบิ่ง
เรามีครอบครัวแล้วบ่
ยัง
ยังบ่มี
คนบ่ปากบ่ได้ครอบครัวเนาะ
จักตอกสิเบิดเด้เนาะยังบ่ได้ โอ้เอาไว้ ตัวไปพาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานได้ไป
Beranya. Lu cari imdok. Sasang.
น่เดินอันเดินปอเดินปอนะ ไม่เดินปอนะปอได้นะปอได้
ไปจ้าไปจ้าได้ ไม่น้องไปจ้าเชื่อมไปจ้า
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเฮือนซานน้องเพิ่นป้า
แล้วเหือนหันเห็น
อ่ะ
มีคนอยู่เหือนอยู่
ไปตัดแต่
ใส่มืด อะไรมาดิ นี่ก็ ตัว บ่มีไฟบ่นี่
ບໍ່
โคมหนึ่งหัวด้วยจ้ะ
ບໍ່ມີ
มืดพี่น้อง แบตเบิดเปิดแฟลชบ่ได้บาดนี่ อันนี้เปิดบ่ได้ติ ลองเปิดดูหา
ແຕ່ມັນເປັນສີເຫຼືອງ.
ຢ່າມັນ โอ้ย สังกะสีเพิ่นซ่อนไว้สิ บ่อยากถืกหัวบ่นี่ มันຮົ່ວบ่? ເອີຍເນາະ ສຳຫຼວດກໍເປີດແຟລຊບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແບັດເບິດ ມືດແດ່ເນາະ.
ນ້ອຍໄງ ຢາຕະວັນເດ້. ເຂົ້າຊິມາກໍຍັງບໍ່ມີເລີຍລຸງ.
ເຂົ້າຊິມາກໍຍັງບໍ່ມີຢູ່.
ໂດຍ.
ປາດຕິໂຕ ບາດນີ້ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທຸກຍາກແທ້ເນາະ.
ລະວັງຕົກປ່ອງນະຫັ້ນນະ. ເນາະ ຕົກປ່ອງບໍ່ໄດ້ເດ້. ໂອ້ ນອນຢູ່ນີ້ຈັກຄົນນະຢູ່ນີ້?
ນອນນີ້ກໍສີ່ຫ້າຄົນ ຫົກຄົນ ເຈັດຄົນແຫຼະ ນອນຫົກຄົນນອນ.
ໂຕຖາມດູຫະ.
ໄປແລ້ວນະ.
ນະ ຊິມາເນາະ ນີ້ໂລ ຫົກຄົນ.
ນອນນີ້ຫົກຄົນ. ລາວບໍ່ເຂົ້າໃຈພີ່ນ້ອງ ລາວກໍຢາກເວົ້າຢູ່ ແມ່ນລາວເວົ້ານັ້ນດອກພີ່ນ້ອງ ລາວບໍ່ເຂົ້າໃຈຄຳທີ່ລຸງໜວດຖາມໄປ. ມັນມືດເນາະ ນ້ອງລົງມາລຸ່ມມາ ແຟລຊກໍເປີດບໍ່ໄດ້ ສັບແບັດເບິດ <laughs> ພະລັງງານຕ່ຳ. ໂອ້ຍ
ພະລັງງານຕ່ຳບໍ່?
ແມ່ນ.
ມີໄຟບໍ່ມີຊ່າງ ເຂົ້າຈາກມາກໍບໍ່ມີ.
ເຂົ້າຊິມາກໍບໍ່ມີ.
ເຂົ້າບໍ່ມີນະ.
ໂອ້ ເນາະ ນ້ອງເອີຍ
ໝາກພິກເກືອແຫ້ງແຕກແລ້ວ.
ໂອ້ ໝູເຂົາເຈົ້າລະວະ. ໂອ້ ເອົານີ້ເຮືອນໃຜຊະນີ້ ເຮືອນນີ້
ເຮືອນຫຼັງເກົ່າເນາະ.
ຫຼັງເກົ່າບໍ່ນີ້ນະ? ໂອ້ ຫຼັງເກົ່າກັບຫຼັງໃໝ່ມັນແຍກບໍ່ອອກເລີຍ.
ເຮັດແບບແລກເກົ່າບໍ່? ໂອ້ ໂມເດີນບໍ່ໄດ້ລຸງ.
ໂອ້ <laughs> ຊົງໂມເດີນ <laughs> ເປັນຄວາມປັນຍາອ່ອນ <laughs> ເນາະ ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຂົ້າແລງແກງກັນໝໍ້ ເຂົ້າຊິມາກໍບໍ່ມີ ເອີຍ.
เบิ่งแต่ไฟพี่น้องเอ้ยใส่ไฟหัวโคมนั่นแหละ เนาะ มืดแฮงพี่น้องเอ้ย ฮะเนาะเสียใช้น้องเบิ่งได้กินนี่
เจอไหนวะ
ไปเลยบ่
เอาเลยกิน
เนาะพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้เนาะลุงหนวดก็ได้แวะเวียนมาบ้าน
บ้านน้ำบ่อใต้บ้านน้ำมัน
นะบ่
วันบ่เนื้อ
บ้านน้ำมันเน
บ้านบ่เหนือ
เลย
เนาะ ถ้าบ่มีน้องเพิ่นเป็นล่ามนี่ มันแล้วเลยพี่น้องเว้ย เว้าบ่ได้เลยเนาะ น้องเพิ่นก็แต่คำว่าเพิ่นฮู้ความเพิ่นก็ตอบอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
เลย
เข้าก็เบิดติ สิกินใช่ซะบัด
บ้าน
บ่จัก
โอ้ย บ่
เอ้ยเนาะ ฮู้จักกันอยู่บ่ฮู้จักกันอยู่บ่
เลย
เขาฮู้จักเราชื่อหยังเจ้า
ก็รู้จักคนนี้ครั้งแรก
ฮะเนอะ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ไปเลย
ถามเพื่อนฮู้จักบ่ว่าเนาะแล้วว่าครั้งแรก ฮู้จักกันทำความฮู้จักกันไว้เด้อ
ชวนค่ะ
อันนี้สุมุนทา
เลย
อันนี้คือมันคือพรคำ เนาะ ถ้าเจ้าไปบ้านไปพระลานถ้าเขาบ้านเทอมใหญ่เทอมน้อยเจ้าฮู้ดอก ไปเห็นโดนเรานั่งเราก็จูดด้วยแหละ เนาะ
เลย
ไอ้เนื้อเนี่ยนางตานเต๋าเนี่ย
ใช่เนาะมันค่ำเลยพี่น้องพี่น้องก็จะขอโตกลับกันเด้อบาดนี้เด้อ เนาะก็มีแต่ให้น้องเพิ่นดีมีแฮงเด้อเพิ่นเด้อลำลายเด้อ โดยสบายดีเด้อน้องเด้อโดยเนาะ เอาเนาะพี่น้องก็ถือว่า เคสนี้ก็โอ้ยหนักหน่วงต่อหน่วงได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮือนหลังน้อยๆนี่พี่น้องเว้ย ครับ พอดีลุงหนวดขึ้นไปมันมืดแน่พี่น้องก็ขอโทษขออภัยเนาะ พลังงานมันต่ำมันแบบเป็ดเบิดพี่น้องเว้ยเนาะเปิดแฟลชบ่ได้ เพื่อนเพิ่นกับพื้นไฟกับบ่มีมากจากเฮือนหลังเก่ามาอยู่หลังใหม่ก็บ่ได้แตกต่างกันเนาะ ข้าวกินกับ สิมากับบ่มีมื้ออื่นนี่ว่าซั่นเนาะ ลุงหนวดก็สิว่าจังใดเนาะก็มีแต่ซอย ได้แต่ถ่ายทำลงไปทั้งพี่ทั้งน้องในเบิ่งในส้มเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าลุงหนวดก็บ่มียัง ความสามารถที่จะช่วยเหลือ เบื้องต้นทางน้องเพิ่นได้เนาะถ้าว่าผู้ใหญ่ท่านใดที่อยากสดจากซอยอนุโมทนาบุญร่วมกันก็ ฝากพิจารณาเด้อครอบครัวเนาะ ทางหนวดขอจบคลิปปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องที่เบิดทุกคนสำหรับคลิปนี้สบายดี